สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำน้ำพริกผัดปลากระป๋องนะครับ อันนี้เราได้ปลากระป๋องสามแม่ครัวนะครับ ในส่วนของหัวหอมกับกระเทียมเดี๋ยวเรานำไปสับอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะปรุงรสด้วยพริกป่นนะครับ น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำตาล มะขามเปียกเรานำไปแช่น้ำอุ่นนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับ อันนี้เป็นพริกลูกโดดเอาไว้โรยหน้านะครับ ผงชูรสก็จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วเรากินกับถั่วฝักยาวนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็มาสับหอมเตรียมไว้นะครับ ถี่มากถี่น้อยก็ตามชอบนะครับ เดี๋ยวเราก็มาสับกระเทียมเตรียมไว้ต่อนะครับ เดี๋ยวเราก็แช่มะขามเปียกใส่กับน้ำอุ่นไว้นะครับ อันนี้เราก็เทน้ำมันไปสักหน่อยนึงนะครับ กระเทียมสับแล้วก็หอมสับนะครับ แล้วก็ปลากระป๋องนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขยี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราผ่านมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมปรุงรสเลยนะครับ เราก็จะใส่พริกป่นลงไปนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามชอบนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ เล็กน้อยนะครับ เราก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ ผงชูรสเล็กน้อยนะครับ เราก็ปิดท้ายด้วยพริกลูกโดดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับเมนูผัดพริกปลากระป๋องเรานะครับ เมนูผัดพริกปลากระป๋องเราก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เราไว้ทานกับคู่กับถั่วแล้วก็ผักชีนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ